ยังไม่จบครับ ภาคสองครับ เก็บแล้วยังจะเอามาเล่นอีกนั่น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 ฟัดฟัดฟัด ฟัดใหญ่เลย ฟัดอีกแล้ว มันไงลูก เมือง ดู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 โอ้โห สนุกเลย ของกินแม่น่ะ นั่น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 ดูสินั่นดูนั่นนั่น โอ้โห ยอมที่ไหนต้องเมามันเลยนะ ของกินแม่นะเนี่ยเจ้าเมือง โอ้โห โอ้โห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 